กินของคาวแล้วก็สิมากินของหวานบัดนี้ บอกไว้ให้เลยเด็กๆจะมาลักกินของยายเด้อ หืม กินยามใดก็แซ่บยามนั้นโอ้ ห้ามมาลักกินของยายเด้อ ของหวานที่ชอบ ยาย กินคู่มื้อ มื้อละหน่วยพี่น้อง ย้านมันหนักหวาน <laughs>
เบิ่งดีๆล่ะมันแขวมีมานำบ่
บ่ บ่หลุดดอกมื้อนี้ <laughs>
<laughs> อืมกินซุมื้อซุมื้อ
ว่าเป็นยาเนาะก็กินซุมื้อเลยล่ะจนกว่ามันสิเบิด ฤดูกาลมันล่ะพี่น้อง สงสัยยายสิหนัก เริ่มหนักหวานแล้วซ้ำมึง กินแต่ของหวาน ชั่งขึ้นจักกิโลบ่หนักของหวาน <laughs> อย่าซะเด้ออย่าสิหนักหวานเด้อ ขอร้อง <laughs> เก็บในมันไว้ถ้าปลูก ถ้าเพาะใส่ถุงดำ
หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย พันออกมาแต่พุ่น ปากช่องพุ่นล่ะจ้า สิเพาะเม็ดไว้ถ้าอันนี้อยู่ กล้าชำผู้ใดสนใจก็ทักมาโลดจ้า กล้าพันธุ์ อันน้อยหน่าจ้า
เนี่ยหน่วยบักใหญ่
แซ่บเนื้อหนา เขียบหนังจ้า
หน่วยบักหน่วยบักใหญ่ได้เท่านี้ล่ะนะในมัน ในส่ำกำปั้นโยส่ำพี้
บ่ได้เอามาให้เขาเจ้าเบิ่งเพราะว่าอั่น เอ้าส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า